อ่ะโอเคค่ะ วันนี้พิธีใหญ่เหมือนกันนะคะพี่ชอต
ค่ะวันนี้ก็มาบวงสรวงค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนที่วัดจุฬามณีนะคะสำหรับการ
ค่ะ
เปิดกล้อง เรียกว่าเปิดเริ่มทำงานนะคะของซีรีส์สิงสาลาตาย
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์อะไรนะคะพี่ปีเตอร์ฆาตกรรม thriller
สืบสวนสอบสวน
สืบสวนสอบสวน
มีพิธีดำมืด
ผีผี
ดำมืดด้วย
ผี
ผี
เอ่อโรแมนติกอ๋อรวมหมดทุกอย่างเลยค่ะ
งานยากเหมือนกันนะคะพี่เตอร์ พี่เตอร์เคยคิดอยากจะเออทำอะไรง่ายๆบ้างไหมคะ
คือถ้าถ้าปีเตอร์
เพราะคราวที่แล้วก็แข่ง
อย่า
ถ้าปีเตอร์อยู่กับเชนก็ไม่ได้ทำอะไรง่ายๆหรอกค่ะ
รถอันนี้ก็คือ
อย่าถามชงให้พี่ปีเตอร์ทิ้งพี่
อ้าว เรื่องนี้ยากลำบากตรงไหนคะพี่เตอร์ เพราะดูเหมือนแบบโห ประกอบเยอะมาก
ก็อย่างที่พี่ชอตพูดนะครับ มันมีความหลากหลายของตัวเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งแบบสืบสวนสอบสวน มีคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็แถมยังมีแบบว่าพิธีกรรมลึกลับที่เป็นที่มาของคดีฆาตกรรมด้วยที่แบบว่า
ค่ะ
ตัวละคร ทุกตัวจะต้องนำสืบไปจนไปเจอ เจอเหตุผลที่แท้จริงของการฆาตกรรมครั้งนี้
แล้วก็มีผีด้วย
อื
ใช่แล้วแล้ว
ม
แล้วผีเยอะด้วย
ก็มี
มีผีมีผีเยอะด้วย
ผี
ซึ่งพวกเรากลัวกันมาก
ฮะ
กลัวผี
ก็โดยในเรื่องมีนักแสดงหรือผู้จัด เออเป็นสายกลัวอะไรแบบนี้ไหมคะ
อ๋อทุกคนเลยค่ะ คือคือ
น่าจะทุกคนนะ
คือถ้าส่วนตัวพี่เองเนี่ย
จริงเหรอ
บอกเลยค่ะว่าเกิดมาไม่เคยดูหนังผี ไม่เคยดูอะไรที่เป็นผีแล้วไม่เคยอ่านเรื่องผีแล้วไม่เคยคิดว่าจะทำเรื่องผีด้วยค่ะ
อืม
เอ่อส่วนพวกเราแถวๆนี้ก็คงมีคนกล้าไม่กี่คนนะคะ เอ่อวงเล็บว่าน้องผูกกลัวมาก
กลัวมาก
คือคือทุกคนจะมีความกลัวตามลำดับขั้นไป เราก็สุดๆกัน ส่วนคนอื่นก็แล้วแต่ลำดับขั้น แต่ว่า ก็ในที่สุดเราอ่านเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบท้าทาย
อืม
หลังจากที่ได้ท้าทายกันมากับฉันนี่แหละท่านขุนแล้ว ก็มาท้าทายต่อกับสิงสาราตายปีนี้มีแต่งานท้าทายทั้งนั้นเลยค่ะ
ทำทำไม เรื่องพี่ปีเตอร์มาเป็นผู้ช่วยคะ
ทำไมคะพี่เอส
เอาเยอะ
พี่เอ็นคะทำไมเป็นพี่ปีเตอร์คะ
พี่ว่า นี่แหละ
อ่า
ทางของพี่เตอร์เลยล่ะ เรา เราชวนแกมาทำ Pit Babe สองซีซั่นแล้วอะครับ
ค่ะ
ให้แกได้ทำอะไรที่ดูเป็นตัวตนของแกน่ะ น่าจะน่าจะถูกใจ
จริงเหรอคะปีเตอร์จริงเหรอคะนี่คือตัวตนเลย
สืบสวนสอบสวน
เออ ไม่มันก็อาจจะเป็นเป็นทางที่เคยเคยทำมาบ้างแล้วเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นความชอบส่วนตัวด้วยที่ทำแบบว่าทำเรื่องสืบสวน
อืม
แต่ว่าสยองขวัญที่แบบมีผีอ่ะผมยังไม่เคยทำก็เป็นโอกาสที่ได้ลองทำครั้งแรกในชีวิตว่าเฮ้ยทำแนวแบบมีผีด้วยเป็นยังไงเงี้ย
อืม อืมอย่างเมื่อกี้ไหว้ ท่านได้แบบมีขออะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่ชอต
ขอให้สำเร็จ สาธุ ก็ขอขอเวลาขอท่านก็จะขอให้ความตั้งใจดีของพวกเรา หรือความตั้งใจทำงานของพวกเราอะค่ะ ขอให้ได้รับผลที่ดีกลับมา คือพี่จะเป็นคนที่เวลาขอจะไม่ได้แค่ขอว่าอยากได้เฉยๆ แต่ว่าเราต้องเราต้องมีสิ่งที่เราทำก่อนเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็เอาแต่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงคงไม่ใช่แนวพวกเราเพราะฉะนั้นก็ขอให้ความตั้งใจดีของพวกเรา หรือสิ่งที่เราแบบตั้งอกตั้งใจทำงานกันเป็นอย่างแบบสุดฤทธิ์นั้นเนี่ย ก็ขอให้ บรรดาคนดูทั้งหลายได้เข้าใจแล้วก็มองเห็นในในสิ่งที่เราตั้งใจทำค่ะ
เพราะเป็นงานของเชนความกดดันหลายๆคนจับตามองตลอดมันต้องประสบความสำเร็จกดดันไหม
เริ่มงานใหม่ทีไร ก็ ก็ จะเรียกว่าความกดดันไหม เรียกว่าเป็นความรู้สึกใหม่ๆ ทุกครั้งของการเริ่มต้นใหม่ แต่ละเรื่องมันก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็โจทย์ก็มาโจทย์ใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกเหนือไปจากกดดันน่าจะสนุก ท้าทาย สนุก แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเลือกมาเอง อยากทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวละครก็คือตรงตามที่เราวางไว้เลยไหม
ต้องไหมคะตัวละคร
ตรงไหมคะ
คือ ตอนตอนที่เริ่ม เริ่มแบบเอ่อ
อ่าเริ่ม
รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวนิยายเรื่องนี้ครับ จริงๆต้องบอกว่าเริ่มมาจากแบบกลุ่มแฟนคลับมากกว่า ที่ มีคนพูดถึงนิยายเรื่องนี้แล้วบอกว่า เฮ้ยเนี่ยตรงกับภูแล้วก็พาเวลมาก จนแบบพวกเราต้อง ไปซื้อมาอ่านพออ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใช่จริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ตรงนะครับแต่ว่าเรื่องราวสนุกมากๆมีหลายมุมที่น่าเล่าแล้วก็มันน่าตื่นเต้นในทุกๆการสืบสวนสอบสวน
อืม
แล้วก็ สิ่งลี้ลับที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็ดูแบบเออพี่ว่ามันตรงกับจริตของความชอบของคนไทยด้วยแหละ
อืมอืม
นะครับก็ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้แหละน่าจะทำเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกสนุกกับการทำงานได้
อ่ะ
นักแสดงไหมคะ
ถามค่ะ
อ่ะ
พี่จะได้ถอย
แม่หนีแล้วเหรอ
โอเค อ่าค่ะ
อ่ะจะได้ถอยไง
อ่ะคู่นี้ก่อนคู่พาเวลกัน
เชิญค่ะ อ่ะคู่
พาเวล
คู่
คนคนบอกว่าพาเวลกับภูเหมือน
ครับผม
สิงหากับคู่มาก
ครับ
อืม เรารู้สึกยังไงไหมได้ได้อ่านแบบคร่าวๆไว้ไหมคะว่าแบบตัวสิงหาเป็นยังไง
ก็ตอนนี้ได้อ่านอ่านทั้งนิยายแล้วก็บทประพันธ์ไปค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็
ตอนนี้บทมาเยอะแล้วระดับหนึ่ง
เกือบจบแล้ว
ใกล้แล้วอีกนิดเดียว
แล้วก็มีเริ่มเวิร์กช็อปไปแล้ว
อืม
กับเอ่อทางทีมการแสดงแล้วก็เดี๋ยวจะมีเข้ากับพี่ปีเตอร์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็กับพี่ชอตพีเอส ค่อนข้างผมว่าค่อนข้างตรงนะ แล้วก็เป็นบทที่ใหม่แล้วก็ท้าทายสำหรับผมมาก เพราะว่ารู้สึกว่าการที่ได้เล่นเป็นตำรวจอาจจะ
อ่า
ดึงมุมที่มันสุขุมขึ้น แล้วก็นิ่งขึ้นของผมออกมาให้ได้
มีมุมนี้เนาะ
<laughs> มีครับแต่ว่าใช้เวลาแป๊บนึงนะฮะ
โอเค
เรานิ่งได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เราติดโจ๊ะเดี๋ยวนี้เราติดโจ๊ะไปหน่อย
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราจะนิ่งแล้ว
โอเค
เพราะถ้านิ่งไม่ได้ดูพีเตอร์นะ
ส่วน
ไม่กล้าดูแล้ว แต่อย่าตีผมนะ
ส่วนของผมของภูจะเป็น มาท้าทายความกลัวของตัวเองแล้วกันครับ เพราะว่า มารับบทเป็นเด็กวัดที่
เห็นผี
เห็นผีเลยแบบเต็มๆ ดูจากตาก็ได้นะครับ อันนี้คือแสดงมาเพื่อ ให้เห็นว่าผมเนี่ยเห็นผี
เห็นผี แปลว่าที่คุยอยู่
ใครบ้างเนี่ย ก็เอาจริงมันเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายการแสดงของผมมากๆ เพราะว่า มันมีแบบ จุดแบบ
หลายๆซีนนะ
ที่มันค่อยๆ สืบสวนไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็
เอาง่ายๆ
น่ากลัวมันโอ้โหผีก็คือมากมายหลากหลาย
เขาเขาชอบบ่นของผมตลอดเวลา พี่ซีนนี้ผีมาอีกแล้วอ่ะ
ผมเจอผีอีกแล้วเนี่ยผมเจอผีทุกซีนเลยเนี่ย
เอาละ
ก็บอกเลยว่า วันนี้มาไหว้ท่านปู่เวทก็
ขอเรื่องผีไปด้วย
ก็ดีดีมากที่ทำให้ใจเราเนี่ยสงบขึ้น
ปกป้องหนูหน่อย
ปกป้องในการถ่ายทำให้เป็นไปได้ด้วยดีทั้งทุกคิวครับผม
ขออะไรไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ครูขอท่านว่า
ขอให้เราถ่ายทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ปลอดภัย รวมถึงขอให้ประสบความสำเร็จกับสิงสาลาตายครับ
ข
อให้เราแยกออกระหว่าง
ขอขออะไรอีก
อ่าอันนั้นก็ถูกครับ อันนั้นก็ถูก
แต่ถ้าหนูเห็นหนูจะแบบแสดงได้แบบถึงอารมณ์มากขึ้น
อย่าเห็นเลย แบบนี้แหละดีแล้ว
อ่าไมเคิลเหรอครับ
ไมเคิล
เออยังไงครับ
ครับผม
เรื่องนี้มาใน part ของอะไร
ครับก็
ไม่รองเท้า
ครับเมื่อกี้เมื่อกี้ที่พาเวลภูเขาพูดว่าแบบว่า character เขาค่อนข้างมีความตรงนะครับ ถ้าตัดมาถ้ามาทางผมผมรู้สึกว่าก็หมอเซกับผมก็ค่อนข้าง ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะครับ เอ่อเท่าที่ผมอ่านบทหมอเซจะเป็นคนแบบว่าเงียบๆครับแบบว่าพูดน้อยไม่ค่อย แสดงท่าทางทางสีหน้าน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยไม่ตลกเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าเป็นบทบาท
ซึ่งตรงกับตัวผมมาก
ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ครับ
นี่พี่พยายามสวม character อยู่
อ๋อ โอเคโอเค
นี่คือพยายาม
อ๋อวันนี้มาแบบแนวจริงจังเราไม่มีฮา
พยายามอยู่คือแบบว่ามันเหมือนกับว่า พอเราต้องต้องมีความจริงจังอะไรมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าปกติผมจะเป็นคนที่ เป็นคนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ สาระไม่ค่อยมีหน้าตาดีไปวันๆ
โอ้
เปลี่ยนตัวยังทันเนาะ
หมอเซพูดอย่างนี้เหรอเนี่ย
แต่ถ้าถ้าหมอเซก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเก่งเป็นคนเก่งจริง ๆ แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยติดเล่นเท่าไหร่ครับผม
เรียกได้ว่าพลิกบทบาท
ไมเคิลจะทำได้ใช่ไหมลูก
ครับก็
หันไปบอกพี่ปีเตอร์ด้วยความภาคภูมิใจ
ทำได้แน่นอนครับพี่
แต่เมื่อกี้พี่เคิลบอกจะเข้มๆแต่พี่หัวเราะกันเต็มเลยนะ
ยังไงดาริน
ครับก็ของท็อปรับบทดารินครับในเรื่องก็เป็นบทบาทหมอนิติเวชที่แบบเป็นผู้ช่วยของ หมอเซครับ
แป๊บนึงนะขนตาเธอจึ้งมาก
อะไรมันจะสวยขนาดนี้
นี่คือ
ไปไม่ถูก
เลยนะ
อะไรนะครับ
ดารินกับ ปสูสีเลยนะตาเนี่ย
เออ
เหมือนในเรื่องคล้ายๆในเรื่องครับ ในเรื่องก็ท็อปก็จะเป็นคนที่แบบจิกกัดพี่สิงหาอะไรอย่างนี้เป็นเป็นกลุ่มเพื่อนแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนมากก็จะอยู่กับหมอเซครับ ก็เป็นคนอ่าเป็นหมอที่ชันสูตรศพแล้วก็ช่วยสืบคนคดี
เรื่องนี้เราไม่กลัวเลย เราแข็งแรง
กลัว กลัวครับ
อ่ะ
นี่ดีกว่า ตัว secret นี่มาแล้ว secret
เมื่อเช้าอุตส่าห์ช่วยกันบังนะ
เมื่อเช้านี่ผมอย่างนี้กันมานะ
ช่วยกันบังช่วยกันบัง
คือก่อนหน้าเนี้ยครูกับพาเวลบอกว่าซีตัว secret ตัวเซอร์ไพรส์อ่ะเขาโปรใหญ่มามากเลย
คุณต้องแนะนำตัวกันนะ
แนะนำตัวก่อนอ่ะชื่ออะไรคะ
แนะนำตัวก่อน
ครับ สวัสดีครับ ผมออตโต้พัชราครับ ก็เป็นน้องใหม่จากค่ายเชน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เหมือนจะขึ้นชกมวย
รับบทรับบทรับบท
รับบท
รับบทเป็นหมวดคิงครับ
เออ
เป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของสารวัตรสิงหา
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่อุดมคติอาจจะไม่ตรงรอยกัน ก็เลยอาจจะขัดกันนิดหน่อยนะ
ไม่หน่อยละเยอะ
ไม่หน่อย ก็เยอะอยู่ แต่ชีวิตจริงเราไม่ขัดกัน
อ่าโอเค
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เรื่องแรกก็คือยากเลย
ก็ท้าทายครับ แต่จะทำให้เต็มที่ครับ
เตรียมรับมือกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่ายังไงบ้าง
รับมือ
เอาละ
เขาแก๊ง
เข้าแก๊งได้อยู่แล้วนี่
ต้องให้พี่ๆเพื่อนๆ เตรียมรับมือผมครับ
ยังไงล่ะ
ตัวใหญ่
คือยังไงอะรับมือยังไง เราคือเลเวล
ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะต้องเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
แต่ไม่ได้ความแสบซ่าไม่ไม่
ไม่เท่าพี่ๆเขา
ต้องติดตามกันครับ
ไม่มันจะน้อยหน้าไม่ได้ เพราะว่านี่สายเลือดวิศวะเข้ามาช่วยผมนะอ่าอันนี้เป็นรุ่นพี่วิศวะของผม ก่อนที่ผมจะซิ่วมาจุฬา
เพื่ออะไร
เพื่อเพื่อสานสัมพันธ์ให้เราสนิทกันมากขึ้นเออ
ลุงสายสัมพันธ์ให้
เออ
Family Tree
Yeah
เขาซึ่งเขาใช่ไหม
ครับ
นี่คือจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ยังไง
ตั้งแต่ทำอะไรคะพีเตอร์
เริ่มเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับ
โอ้โห
ขอขอรอบทอีกไม่กี่อีกไม่กี่ตอนอีกนิดเดียว
แต่ว่าพวกแบบฉากหรือแบบสถานที่ที่ต้องถ่ายทำนี่เป็น survey มาแล้ว
ยังครับเพียงแต่ว่าพูดคุยกันแล้ว
ค่ะ
ว่าว่าทิศทางของ production เนี้ยจะไปจะไปในทางไหนครับ เพราะว่าจากหนังสือมันก็ก็แบบมีมีช่องทางให้เราแบบว่าสร้างสรรค์ได้ไง
เราต้องใช้
ขอโทษเบียดเบียดเบียดเข้ามาใหม่
เอ่อถ้าถ้าถามว่าถ้าตามสไตล์เนาะที่คุยกันก็ จริง จริงแต่ว่าก็อาจจะมีผสมบ้างแหละเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีซี
ก็เท่าที่
จี เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่เราประชุมกันไป ก็เรื่องใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่มาก
ก็เรื่องก็เรื่องก็เรื่องใหญ่อยู่ค่ะ ทั้ง location ทั้ง อะไรใด ๆ เพราะว่า ก็มันเหมือน ก็เป็น up skill ไป
อีกแล้ว
up level กันไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Change Original ก็
อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยทำวันนี้พอมาทำก็ต้องตั้งใจทำให้มันดี
เอาเอาอีกแล้ว
เนี้ยโดยบทประพันธ์ที่เขาเขียนมาก็ ก็อลังการอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตอนนี้ที่พีเตอร์บอกว่ายังอยู่ในช่วงของการ เริ่มประชุมแล้วกำลังคุยกันเสนอ
ครับ
เอ่อ location อะไรต่างๆ คุยกันดีไซน์อยู่ในเรื่องของการดีไซน์
Art Direction
art direction ต่างๆ เพราะว่าก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นไปตามหนังสือ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องมีการขยับดัดแปลงหรือว่าดีไซน์ใหม่อะไรต่างๆ ด้วยอะค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องใหญ่อยู่ระหว่างนี้ก็ทำงานไปพร้อมๆกัน ทางฝั่งพวกเอ่อทีมพีเตอร์ทางทีมผลิตทั้งหลายก็กำลังคร่ำเคร่งกับการประชุมและคุยกันหา direction ต่างๆ เด็กๆนักแสดงก็
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปกับ
เตรียมตัว
ครูการแสดงกัน แล้วก็ ด้วยความที่มันจะมีอาชีพอะค่ะที่ที่แตกต่างไปจากที่เราเป็นเป็นกันอยู่แบบนี้ เช่นตำรวจก็ดีหมอนิติเวชก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีการส่งตัวไปแล้วก็ต้องไปคุยไป เวิร์กช็อปกับพี่ๆที่เขามีอาชีพแบบนี้ด้วย เพราะว่าอย่างสมมติอย่างอย่างพาเวลก็ดีหรือออโต้ก็ดีเขาต้องเป็นตำรวจเงี้ยค่ะ ซึ่งชีวิตจริงเขาห่างไกลกับตำรวจมาก เพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้เราก็ติดต่อกับทาง เอ่อพวกพี่ๆที่เขาเป็นตำรวจจริง ๆ แล้วก็มาคุยให้หรือหรือให้ดูว่าเวลาทำงานเขาทำกันยังไง หรืออย่างหมอเซกับ เอ่อ
ได้ละ
ดารินเขาเป็นนิติเวชเนี่ยค่ะ การนิติเวชที่มันจะต้องผ่าศพมันต้องจับยังไงหรืออะไร มันมีรายละเอียด detail ของการแสดงเต็มไปหมดเลยที่ เราก็ไม่เคยนะ <laughs> เราก็ไม่เคยค่ะ ก็งานงาน งานใหญ่ค่ะ งานใหญ่
น้องภูต้องเวิร์กช็อปยังไง
งานละเอียดงานละเอียด
น้องภูต้องเวิร์กช็อปยังไงลูก
ผมคงต้องมาอยู่วัดแล้วก็วาดรูป
อ่า
งั้นวันนี้ไม่กลับ
ไปกลางคืนด้วยนะ ก็เดี๋ยวว่าจะทิ้งภูไว้
แปลก
เดี๋ยวก็ว่าจะฝากครูไว้ที่นี่แหละค่ะ
ที่นี่ ฝากดูแลด้วย
แฮชแท็กต้องเปลี่ยนไหมคะพาเวลภู
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น
หน่อยนะเรื่องเดียวแป๊บๆได้ปะ
ไม่คือเราต้องอิงตามนิยายนี่ครับธูปสิงหา
แล้ว อ่า
อ่านี
อ่าอะไรนะ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยน
่
อะไรนะ อะไรนะ
ธูปสิงหาเคารพตามนิยายครับนี่
เราไม่ยอมเลยเนาะ ภูเราไม่ยอมเลยเนาะ
เราเป็นโพมหัศจรรย์
เออ อ่ะ
ครับ
โอเคนะคะ
เอาให้ฝากกันหน่อยว่าต้องติดตามอะไรกันยังไง
ฝากดูเมื่อไหร่คะ
วัน on
โอ้โห
ได้ดูเมื่อไหร่คะ
ให้ดู
พูดดัง
ที่แรกเลยนะที่แรกเลยนะถ้าวัน on
คำถามนี้กดดันสุด
ๆพูดดังๆให้พี่ปีเตอร์ได้ยินด้วยว่าเราจะ
คำถามนี้กดดันสุดเลยอะ
วัน on วัน on
เอาเอาเป็นช่วงละกันเอาเป็นช่วงละกันอุ้ยก็ละเอียดแล้วนะ ต้น คิว สี่ ต้น คิว สี่ ปีนี้ได้ดูแล้วครับ
ปีนี้
ปีนี้ครับ
ยังว่างพี่ปีเตอร์คะปีนี้ยังว่างเลยค่ะ แต่นี่คือเดือน
เราบอก เราบอกว่าปีนี้ได้ดูทำไมดูไม่มีใครเชื่อเราเลย
หนูเชื่อหนูเชื่อแต่แค่สงสารพี่แค่เจ็ดเดือนเองค่ะ
เจ็ดเดือนเต็ม
ไม่น่าจะถึงเจ็ดเดือน
อย่ากดดันพี่ปีเตอร์ เดี๋ยวพี่ปีเตอร์ทิ้งพี่
แต่ว่าในระหว่างทางในระหว่างทางการถ่ายก็จะมี
มีอะไรฝากบอกแฟนๆไหม
อะไรเวิร์กรูปภาพเวิร์กช็อปออกมาให้เด็กให้น้องๆได้ดูกันอยู่แล้ว
อ๋อ มีอยู่แล้วล่ะครับ แน่นอนนะครับ ในแง่ของแบบ เชื่อว่ามีคนติดตามรอดูกันเยอะ อย่างวันนี้ก็มีไลฟ์นะครับ ใครที่ไม่ได้มาตรงนี้ก็ดูในไลฟ์ได้ ก็น่าจะได้ติดตามการทำงานของพวกเราทุกๆคนตลอดครับ
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีนึงเลยให้น้องๆถ่ายรูป
อินเสิร์ต